สวัสดีค่ะ เด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของสัปดาห์ มหัศจรรย์กับวิทยาศาสตร์กัน วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลอง อีกหนึ่งการทดลองจำได้ไหมเอ่ย เรามีอะไรกัน เรามีนัดกันนะคะว่าทุกเที่ยงเราจะมาทำการทดลองกันในสัปดาห์นี้ ก่อนทำการทดลองเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ที่คุณนัทถืออยู่คือช้อนนะคะ ช้อน ใช้ช้อนยาวนะคะ แก้ว แก้วใสนะคะ เราเลือกใช้แก้วใสนะคะหนึ่งใบ แล้วก็ใช้น้ำ แก้วใสขอให้เป็นแก้วขนาดเล็กนะคะ ประมาณนี้ หรือถ้าที่บ้านไม่มีแก้วใสใช้ขวดน้ำ แต่เป็นขวดน้ำไซส์เล็กนะคะ เพื่อที่จะมาตักทำแก้ว แล้วก็มีอะไรเอ่ย น้ำมัน แล้วก็นมนะคะ นม นมที่โรงเรียนแจกไปก็ได้ค่ะ นะคะ เมื่อเราได้สิ่งของแล้ว เราจะเริ่มทำการทดลองกันเลย คุณครูนัทให้ไว้มีทั้งหมดกี่อย่าง มานับกันนะ หนึ่ง น้ำ น้ำภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า water สอง น้ำมัน น้ำมันคือ oil นะคะ นม นมคือ milk แล้วก็แก้ว glass นะคะ glass แก้วนะคะ ช้อน spoon นะคะ เราใช้ทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ อุปกรณ์นี้ เริ่มต้นด้วยอะไรดีนะ เด็กๆอยากให้คุณนัทเทอะไรลงไปก่อน เอาล่ะ คุณนัทจะเลือกก่อนนะคะ คุณนัทจะเลือกเทน้ำลงไปก่อน เดี๋ยวขอเอาอย่างอื่นแอบก่อนนะ เราจะเทน้ำลงไปนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะ เทน้ำลงไปไม่มากนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆไม่ต้องยกแก้วนะ อันนี้คุณนัทยกให้เด็กๆดู คุณนัทจะเทน้ำลงไปประมาณสัก เกือบถึงครึ่งหนึ่ง เอาล่ะ แค่นี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่อนครึ่งแก้วนะคะ แล้วอันที่สอง ถ้าคุณนัทเทน้ำมัน ลงไปจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆรู้ไหมคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆว่าน้ำกับน้ำมัน เมื่อคุณนัทเทน้ำมันลงไปจะเกิดอะไรขึ้น คุณนัทให้ใช้ช้อน มาลองในการเทน้ำมันนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันแรงเกินไป ค่อยๆเทลงช้อนเบาๆนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูนะ น้ำมันไหลลงไปแล้ว เป็นยังไงนะ อุ๊ย ทำไมน้ำมันมันจึงเป็นอย่างนี้นะ อุ๊ย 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 น้ำมันเห็นน้ำมันสีเหลืองชัดเจนเลย จะเทไปอีกนิดนึง อืม เด็กสังเกตสิคะ โอ้เด็กๆดูค่ะ เป็นยังไงนะ เห็นไหมคะ น้ำกับน้ำมันมันไม่รวมตัวกันค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่จะยกให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ น้ำกับน้ำมันไม่รวมตัวกัน ทำไมล่ะคะ จำได้ไหมคะ เมื่อวานเราทดลองไข่ลอยน้ำได้ อะไรที่มีความหนาแน่นกว่าจะอยู่ด้านล่าง เด็กๆรู้คำตอบหรือยังว่าน้ำกับน้ำมันอะไรหนาแน่นกว่า อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ น้ำหนาแน่นกว่า เห็นไหมคะ ก็เลยอยู่ข้างล่าง ความหนาแน่นคือการมีน้ำหนักนั่นเอง ส่วนน้ำมัน ส่วนน้ำมันทำไมมันลอยอยู่ข้างบน เพราะว่าความหนาแน่นมันน้อยกว่าน้ำ เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าคุณนัทจะเทอะไรลงไปล่ะคะเนี่ย จะเป็นยังไงนะ มันจะรวมกันไหมคะ เด็กๆคิดว่ามันจะแยกชั้นกันแบบนี้ เห็นไหม น้ำ น้ำมัน เห็นไหมคะ หรือว่ามันจะรวมตัวกัน อ่า พร้อมหรือยัง คุณนัทจะให้เด็กเทนมเป็นอันสุดท้ายนะ เราต้องมีผ้าไว้ด้วยนะคะ คุณนัทจะให้เทนมลงไป เราจะตักก็ได้นะคะ ตักหยอดลงไปก็ได้ หรือจะเทก็ได้ แต่คุณนัทจะเลือกวิธีเทนะคะ เทลงไปที่ปลายช้อน เพื่อจะให้มันไม่ไหลลงไปแรงๆ อุ๊ย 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 เด็กๆดูสิ เด็กๆดูสิ เกิดอะไรขึ้น นมไหลผ่านน้ำมันลงไปเลย นมไหลผ่านน้ำมันลงไป ไปรวมตัวกับน้ำ แต่ทำไมน้ำมันจึงไม่รวมตัวกับน้ำนะคะ แล้วก็ไม่รวมตัวกับนมด้วย มีนมนะคะ ที่เป็นหยด หยดอยู่ข้างบนน้ำมันด้วย เอ๊ะ นี่ไง น้ำกับนมรวมตัวกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีน้ำ มีนมนะคะ ที่หยดอยู่บนน้ำมัน เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นเพราะอะไรคะ อ่า เด็กๆรู้ยังเป็นเพราะอะไร เห็นไหม เพราะอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะ คุณนัทยังไม่บอกคำตอบเด็กๆ คุณนัทจะลองใช้อะไรเอ่ย ช้อน คนดูซิว่ามันจะผสมกันได้ไหม เด็กๆคิดว่ามันผสมกันได้ไหมคะ อืม บางคนบอกผสมได้ ใครคิดว่าผสมได้ยกมือ คุณนัทว่ามันผสมได้แน่ๆเลย ลองแล้วนะ ลองแล้วนะ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะ น้ำ น้ำมัน นมผสมกับน้ำแล้ว ส่วนน้ำมันยังลอยอยู่ข้างบนนะคะ คุณนัทจะลองคนดูนะ เด็กๆว่าน้ำนมกับน้ำมันจะละลายปนกันไหม อ้าว อุ๊ย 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 มันเป็นฟองๆอะค่ะ เดี๋ยวคุณนัทจะทิ้งไว้นะ อืม มีน้ำมันลอยขึ้นมาข้างบนด้วย แล้วก็มีนมด้วย แต่ อืม ดูนะ น้ำมันมันค่อยๆ ค่อยๆใสขึ้น ใสขึ้น แล้วก็มีเป็นเม็ดกลมๆ เหมือนมีนมผสมอยู่ด้วยเลย อ่า มีนมผสมอยู่บางส่วน บางส่วนก็ ผสมปนกัน แต่ว่าตอนนี้คุณนัทสังเกตเห็นได้ว่า น้ำมันจะลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนอีกแล้ว เห็นเป็นชั้นชัดเจนอีกแล้ว แล้วก็เห็นได้ว่านมกับน้ำผสมกัน ผสมกันแบบสนิทเลย แสดงว่านมกับน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมัน เห็นไหมน้ำมันลอยขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว นมค่อยๆหล่นลงไปแล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีดีนะ น้ำมันกับนมจึงจะแยกจากกันเด็ดขาด อ่า ตอนนี้น้ำมันค่อยๆ อืม น้ำมันค่อยๆลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา ส่วนนมก็ลงไปลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย ทำไมน้ำมันกับนมจึงไม่รวมตัวกัน และทำไมน้ำกับนมจึงอยู่ข้างล่าง ใครได้คำตอบแล้วอย่าลืมนะคะ ส่งคลิปการทดลองพร้อมทั้งคำตอบ ส่งมาตอบคุณนัทด้วยนะ สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็จบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณนัทจะใช้เวลากี่นาที คุณนัทขออิฟไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเด็กๆทดลองเสร็จเด็กๆบอกคุณนัทด้วย ถ้าใครมีนาฬิกานะคะ ใช้นาฬิกาแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับเวลานะคะ หลังจากนั้นเด็กๆจับเวลาเสร็จเด็กๆถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเวลาผ่านไปกี่นาที นมจึงตกลงมาอยู่ข้างล่างจนหมดนะคะ ก็คือเห็นแต่น้ำมันใสเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ คุณนัทคิดว่ามันต้องใช้เวลานานแน่ๆเลย เด็กๆคิดเหมือนคุณนัทไหมคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สำหรับการทดลองพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ